ที่บอกว่าตื่นเช้าแล้วจะเจอแต่เรื่องเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะคะ วันนี้คือขอรีวิวเลย วันนี้ไปถ่ายงานกันดิฉันก็เออ คิดว่าชิลละไม่มีอะไรแน่เลยที่ไหนได้
ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่งมได้ปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลอยไหม
โดนตก
จะลอย
ไม่เป็นไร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 มาจับมือก่อน ไม่เป็นไรจริงๆไม่เป็นไรขอจับมือหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้ ทำไงดี
มันไม่ลอยอะโบ
แย่แล้วโบเห็นภาพกับตา แล้วมันโดนน้ำได้ป่ะไม่ได้ใช่ปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เท่าไหร่
เกือบสี่หมื่น
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับไปหาเงินเร็ว แล้วเมมในนั้นคือไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรก็หักอันนั้นไง หมดเลยอ่ะ
อ๋อ
หมดเลย
เราไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์ใช่ไหม
มันไม่ได้มันไม่ได้เอาออกไงมันอยู่ในเมมใน
ว้าวภาพที่ อยู่ตรงโคลนหล่นลงไปแล้ว ที่บอกว่าตื่นเช้าแล้วมีพายุอ่ะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะฉายานี้ ดูสภาพดิ แล้วโดนหล่นไปแล้วหนึ่งอ่ะ เนี่ยคือผลของการตื่นเช้าหรือเปล่า โดนหล่นหนึ่งเมมในนั้นหายไปเลยหนึ่ง
เราไปเล่นน้ำฝนต่อไหม
ฝนตกพายุเข้าอีกหนึ่ง
เจออะไรสุ
ไข่จิ้งจก ให้เขาอุ่นจะได้เกิดมา
อันนี้ของมามะ
ไปเข้าห้องล่างดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว ใกล้ยังฮะ
เร่งรัด
แม่โบตดแน่ตรงเนี้ย
ไอเย็น
โบกินหมดเลยอะน้ำโบ
โอ้แล้วโบเข้ามาจะเข้ายังไงในสองห้อง
จริง เฮ้ย ไม่ไหวแล้วปวดขี้ เฮ้ย ห้องน้ำอุ้ยแย่แล้วอะ